การขนส่งสินค้าทางอากาศมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรวดเร็วความแน่นอนพฤติกรรมลูกค้าเนี่ยทุกวันนี้คือความรวดเร็ว
ครับ ครับ ครับ
นะครับในการนำเข้าสินค้าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการนำเข้าสินค้าทางอากาศยานเนี่ยคือความรวดเร็ว
ครับ ครับ
ความรวดเร็วที่มาแล้วมันต้องประกอบกับความถูกต้องของ shipment ของสินค้าของลูกค้า
ครับ ครับ
นั้นๆนะครับสิ่งแรกที่ผมดำเนินการอยู่ก็คือความรู้ของพนักงาน
ครับ ครับ
นะครับ คือการที่เราพนักงานมีความรู้ความสามารถ
ครับ
เราจะทำให้การบริหารจัดการการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพความรู้
ครับ
เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่าย
ครับ
แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับลูกค้า
ให้กับลูกค้า ครับผม สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ The V-Talk นะครับกับผมโก้สนาพันธ์นะครับ EP นี้ก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่เราจะมาพูดคุยเรื่องของการบริหารจัดการโลจิสติกส์แล้วก็เศรษฐกิจในมุมมองที่ เราอาจจะคิดไม่ถึงนะครับซึ่งที่ผ่านมาหลายๆ EP เนี่ยเราคุยกันไปเยอะแล้วนะครับเกี่ยวกับการขนส่งสินค้าทางถนนก็ดีนะครับหรือว่าทางเรือก็ดีนะครับวันนี้เป็นอีกหนึ่ง EP ที่เราจะมาเจาะในเรื่องของการขนส่งสินค้าทางอากาศกันนะครับซึ่ง วันนี้เองเราก็ได้รับเกียรตินะครับจากคุณองค์อาจเพชรผ่องนะครับผู้จัดการสาขาสุวรรณภูมิของ V-SERVE Logistics Limited นะครับสวัสดีครับคุณองค์อาจครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมก็อย่างที่เกริ่นไปนะครับว่าวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องของการขนส่งทางอากาศกันนะครับเราคุยกันเยอะแล้วนะครับว่าการขนส่งทางบกก็ดีหรือว่าทางเรือก็ดีเนี่ยล้วนแล้วแต่มีสถานการณ์ที่แปลกและแตกต่างกันนะครับแต่หลักๆก็หนีไม่พ้นเรื่องของภาวะเศรษฐกิจนะครับซึ่งทุกคนก็มองว่า เศรษฐกิจที่เกิดขึ้นในปัจจุบันเนี่ยค่อนข้างกระทบกับปริมาณงานนะครับที่ลดลงบ้างนะครับแต่วันนี้เราจะมาฟังกันว่าในมุมของขนส่งทางอากาศล่ะเรื่องของภาวะเศรษฐกิจหรือว่าสภาพแวดล้อมทางเศรษฐกิจเนี่ย หรือสถานการณ์ปัจจุบันของการขนส่งสินค้าทางอากาศเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับอันนี้เรามาเจาะลึกกันทีละประเด็นเลยนะครับอันนี้จะรบกวนคุณองค์อาจนิดนึงอาจจะช่วยผู้ชมทางบ้านนะครับ ฉายภาพให้เห็นว่าสถานการณ์เศรษฐกิจหรือการแข่งขันในเรื่องของธุรกิจการขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับเป็นยังไงบ้างในปัจจุบันครับ
การขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับปัจจุบันเนี่ย ถ้าเราเกริ่นก่อนว่าการขนส่งสินค้าทางอากาศมีความสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจอยู่แล้วนะครับในเรื่องของความรวดเร็วความแน่นอนนะครับแล้วก็แต่ว่า
ครับ ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันเป็นข้อดีแต่พอมีมาเราพูดถึงข้อเสียเนี่ยการขนส่งสินค้าทางอากาศจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายและค่าขนส่งที่มัน
ครับ ครับ สูง
สูงขึ้นนะฮะสูงมากนะครับหรือว่าจากถ้าเปรียบเทียบกับทางขนส่งโดยทางอื่นๆนะครับ
ครับผม
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยถ้าเราติดตามสถานการณ์ของการขนส่งสินค้าทางอากาศนะครับโดยที่ผมก็อยู่ที่สนามบินสุวรรณภูมินะครับ
ครับ ครับ
ก็ ก็เข้าไปดูงานหรือตรวจสอบหลาย ๆ เรื่องนะครับเราก็พบว่าสินค้ามีการนำเข้าส่งออกเนี่ยยังมีปริมาณที่เยอะอยู่นะครับเท่ากับว่าถ้าว่าสินค้าการขนส่งสินค้าทางอากาศเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
มันยังมีปริมาณที่ยัง มีวอลลุ่มที่มีการขนส่ง
อืม
อยู่นะครับ
ครับ
ซึ่งการที่เกิดขึ้นอย่างนี้ได้เนี่ยอาจจะเกิดจากปัญหาของการสงครามนะครับ
ครับ
อย่างเช่น ทะเลแดง
ครับ
สงครามของยูเครนรัสเซียนะครับแล้วมาส่วนของภาษีทรัมป์นะครับซึ่งภาษีทรัมป์นี่ผมว่าเป็นปาร์ตี้ที่3ละ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่งมันเป็นบทบาทสำคัญที่ทำให้ผู้ประกอบการน่ะต้องรีบทำการขนส่ง
ครับ
นะครับเพื่อที่จะให้หลุดจากภาษีซึ่งน่าจะเหลือเวลาประมาณ40วันนะผมจำไม่ผิดนะครับคราวนี้เนี่ยพอเหตุการณ์ที่มีการขนส่งเร่งกันมากขึ้นสำหรับผู้ประกอบการเนี่ยทั้งนำเข้าส่งออกนะครับทำให้มีผลกระทบอย่างไรครับค่า
ครับผม ครับ
freight
ครับ
ถ้าค่า freight เนี่ยผมว่ามันเกิดค่า freight ที่มีการสูงขึ้นใน
ครับ
แต่ละ shipment
เรียกว่ามี demand ต้องการใช้สูงกว่าความสามารถในการจัดส่งถูกไหมครับ
ใช่ครับใช่ครับคือในมุมมองอย่างนั้นนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งภาวะของการฟื้นตัวของเศรษฐกิจต่างๆนานาภาวะน้ำมัน
ครับ ครับ ครับ
ภาวะของตัวของค่าธรรมเนียม
ครับ
ต่างๆนานาที่มีการขนส่งนะครับโดยสินค้าอย่างเช่นสินค้าที่เป็นสินค้าพวกวัตถุอันตรายสินค้าที่เน่าเสียง่ายก็จะมีค่าใช้จ่ายที่สูงขึ้นซึ่ง
ครับ ครับ ครับ
ทุกอย่างเนี่ยเป็นปัจจัยของ ผลกำไรของธุรกิจทางบริษัทนะครับ
ครับ
นี่ถ้ามุมมองก็คือผมยังมองว่าการขนส่งสินค้าทางอากาศยังสามารถเดินต่อได้นะครับในทุกสภาวะนะครับ
ครับ อืม
สำหรับธุรกิจนี้นะครับ
โอเค เพราะฉะนั้นค่อนข้างที่จะเซอร์ไพรส์นะครับ หลายคนมองว่าเศรษฐกิจไม่ดีหรือเศรษฐกิจชะลอตัวเนี่ยน่าจะกระทบกับการค้าการขายหรือว่ากิจกรรมต่อเนื่องนั่นก็คือการขนส่งสินค้า ซึ่งเราก็เห็นนะครับว่าข้อมูลตรงนี้ค่อนข้างที่จะ เป็นจริงในแง่ของการขนส่งสินค้าทางเรือหรือว่าทางบกนะครับแต่ว่าทางอากาศกลับสวนทาง อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าประหลาดใจนะครับแต่โอเค ก็ยังเป็นข้อดีถูกไหมครับว่าแม้ว่าเศรษฐกิจจะชะลอตัวแต่ว่าปริมาณการขนส่งสินค้าทางอากาศก็ยังถือว่าไปได้ทีนี้กลับกันนะครับคือ ตั้งแต่เราทำบทสัมภาษณ์มาหลายๆ EP นะครับเราได้เห็นว่า factor พวกนี้ไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจการค้าหรืออะไรต่างๆเนี่ยล้วนแล้วแต่ส่งผลต่อพฤติกรรมลูกค้าหรือพฤติกรรมตลาดนะครับทีนี้เราเห็นแล้วว่า เศรษฐกิจในปัจจุบันแทบจะมีผลกับการขนส่งทางอากาศค่อนข้างน้อยนะครับในทางกลับกันกลับทำให้ performance ในส่วนนี้ดีขึ้นด้วยซ้ำไปทีนี้ตลาดมีพฤติกรรมการตอบสนองกับสถานการณ์พวกนี้ยังไงหรือว่าลูกค้าเนี่ยเขามองสถานการณ์นี้แล้วเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมหรือความต้องการเขายังไงในมุมของผู้ให้บริการขนส่งทางอากาศครับ
ครับ พฤติกรรมสำหรับ ลูกค้านะครับที่เราสัมผัสอยู่แล้วกันนะครับเราไม่ได้ไปพูดถึงทั่วไปที่เรามีอยู่
ครับ ครับ ครับ
หลายร้อยรายนะครับ
ครับ
พฤติกรรมลูกค้าเนี่ยทุกวันนี้คือความรวดเร็ว
ครับ
นะครับในการนำเข้าสินค้าเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่าการนำเข้าสินค้าทางอากาศยานเนี่ยมันคือความรวดเร็ว
ครับ ครับ
ความรวดเร็วที่มาแล้วมันต้องประกอบกับความถูกต้องของ shipment ของสินค้าของลูกค้า
ครับ ครับ
นั้นๆนะครับคราวนี้เนี่ย พอมาเป็นแบบนี้พอความรวดเร็วความถูกต้องนะครับคราวนี้ลูกค้าต้องการอะไรครับลดต้นทุนของค่าเก็บรักษาสินค้าในคลังสินค้า
ถูกต้อง อืม อืม
นะครับคราวนี้เนี่ยมันเลยเป็นเหตุว่าเราเนี่ยต้องมีความเตรียมความพร้อมในการทำพิธีการ ในการ
อืม
แนะนำการนำเข้าสินค้ากับลูกค้า
ครับ
ให้ ข้อเสนอแนะในการนำเข้าทุกช่องทางในการที่ให้ลูกค้าเนี่ยได้ลดค่าใช้จ่ายซึ่งอย่าลืมว่าการที่เรานำเข้าสินค้ามาหนึ่งครั้งแล้ว
ครับ ครับ ครับ
เข้ามาอยู่ที่คลัง ของคลังสินค้าสุวรรณภูมิเนี่ย
ครับ
มันจะมีแค่ free time แค่2วัน
ครับ
สำหรับสินค้าทั่วไปสินค้าที่เป็นสินค้าแช่แข็งสินค้าเย็นมันแค่ free time แค่24ชั่วโมง
ครับ
คราวนี้ค่าเก็บรักษาเนี่ยจะสูงมากที่ลูกค้าเขาเข้าใจตรงนี้ว่าเมื่อมาถึงแล้วเนี่ยเราเนี่ย
ครับ
กับลูกค้าต้องประสานกัน
ครับ
เพื่อดำเนินการให้สินค้าเนี่ยมันรีบเคลียร์เพื่อส่ง
อืม
นะครับ
อืม
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เราเจอก็คือเรื่องของปัจจุบันเนี่ยสินค้าที่ลูกค้าสั่งเข้ามาเนี่ยลูกค้าอาจจะไม่เอาเก็บ
ครับ
เอาไปเข้าไปเก็บที่โกดัง
อืม
ลูกค้าจะให้เราส่งให้กับลูกค้าของลูกค้าเลยทันที
ทันที อ๋อ
นะครับนั่นนี่คือเป็นความซึ่งหมายว่าเมื่อความรวดเร็วนั้นเพราะเขามีสัญญากันว่าต้องถึงเวลาไหนอย่างไรเนี่ยมันเลยเราเลยต้องไป
ครับ
support
ครับ
เรื่องพวกนี้กับลูกค้านะครับเราจะพลาดไม่ได้เพราะว่าเราพลาดเท่ากับเราทำให้ลูกค้าเดือดร้อน
ครับ
ซึ่งผลของการเดือดร้อนลูกค้าจะมีค่าปรับหรือเปล่านั้นเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่ในสิ่งที่สำคัญที่เราต้องทำเราต้องดูและก็พฤติกรรม
ครับ อืม อืม
การเปลี่ยนแปลงของธุรกิจของลูกค้าว่าลูกค้าน่ะเปลี่ยนแปลงธุรกิจอะไรแล้วเราก็คือจะต้องมาดูมาเตรียมพร้อมเพื่อจะดำเนินการให้กับลูกค้าเพื่อจะให้ลูกค้าเนี่ยเขาอยู่กับเรา
อืม
อย่างไรให้ยั่งยืนนะครับตรงนั้น
อืม
จะมากกว่าครับผม
อืม อ๋อก็ถ้าฟังคุณองอาจพูดนะครับก็เห็นภาพนะว่าพฤติกรรมลูกค้าก็ไม่ได้เปลี่ยนมากเพียงแต่ว่าเงื่อนไขเยอะขึ้นถูกไหมครับซึ่งก็น่าจะเป็นไปตามเรื่องของภาวะตลาดแล้วก็การบริหารต้นทุนถูกไหมครับทีนี้ในส่วนนี้ครับเมื่อลูกค้าเนี่ยเริ่มมีเงื่อนไขในการทำงานมากขึ้นเนี่ยแล้ว
ใช่ครับ
v-serve บริหารจัดการเรื่องพวกนี้ยังไงครับ
ครับ สำหรับการบริหารจัดการสิ่งที่เราทำให้ลูกค้าได้แบบมีคุณภาพนะครับซึ่งลูกค้าทุกคนต้องการคุณภาพในการทำงานอยู่แล้วสำหรับสิ่งแรกที่ผมดำเนินการอยู่ก็คือความรู้ของพนักงาน
ครับ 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 ครับ
นะครับคือการที่เราพนักงานมีความรู้ความสามารถ
ครับ
เราจะทำให้การบริหารจัดการการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพนะครับเพราะว่าที่เราเจอทุกวันนี้สถานการณ์ทุกวันนี้คือลูกค้าจะมีการสอบถามว่าสินค้าตัวนี้
ครับ ครับ
มาแล้วต้องทำอย่างไร
ครับ
ต้องดำเนินการอย่างไร
ครับ
แล้วถ้าติดเงื่อนไขนี้ต้องไปทางแก้ปัญหาอย่างไร
ครับ
นั่นคือประเด็นที่ลูกค้าเขาถามเรา
ครับ
นะครับผมเคยถามลูกค้าว่าทำไม ท่านถึงไม่ทราบข้อมูลเบื้องต้นก่อน
อืม
เขาบอกว่าจริงๆแล้วเราอยากให้คุณช่วยเหลือเราช่วยดูแลช่วย support เราเรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าถ้าเราจะดูแลลูกค้าในเรื่องพวกนี้ได้ หนึ่งพนักงานเราต้องมีความรู้ ความสามารถนะครับแล้วคราวนี้เนี่ย อีกส่วนหนึ่งก็คือพนักงานของผมเนี่ย ผมจะให้เขาทำงานได้ทุก แนวทุก product สินค้าสมมติว่าพนักงานเราไม่สบาย
ครับ
นะครับ ไปอยู่โรงพยาบาล 3-4 วันเนี่ย
ครับ
แล้วไปกระทบลูกค้าไม่ได้
ครับ
คนที่เหลือ ทุกคน คนไหนว่าง
ครับ
ทุกคนจะเข้ามาช่วย
ครับ
เพื่อ ดำเนินการงานให้ลูกค้าเนี่ยได้ไปได้ตามต้องการนะครับแล้วก็ไม่มีผลกระทบอะไรใดทั้งสิ้นนะครับซึ่งตรงนี้เรา พนักงานของเราที่นี่
ครับ
ทุกคนทราบดีและก็ รู้ดีว่า หลักการในการทำงาน
ครับ
การขวนขวายหาความรู้เนี่ยอย่างไรนะครับ
ครับ
มันเป็นหน้าที่
ครับ
แล้วก็เป็น คือถ้าทุกคนมีความขวนขวายเนี่ยทุกคนก็จะได้ความรู้ตัวเองแล้วก็จะได้ต่อยอดอะไรหลายอย่างนะครับเป็นประสบการณ์ชีวิตและก็ดูแลลูกค้าให้ดีมากยิ่งขึ้นครับ
พูดง่ายๆก็คือเรื่องของการตอบสนองต่อความต้องการลูกค้าแล้วก็การ บริหารจัดการประสิทธิภาพการให้บริการเนี่ยเราใช้วิธีการทำงานเป็นลักษณะเหมือนเป็นทีมเวิร์กถูกไหมครับทุกคนมีการแชร์ความรู้มีการแชร์ข้อมูลกันแล้วก็สามารถที่จะทำงานทดแทนกันได้หากมีความจำเป็นถูกไหมครับทีนี้เนี่ยคุณองค์อาจพูดมาเมื่อกี้สักครู่หนึ่งว่าทุกคนจะต้องรู้ตัวสินค้าที่หลากหลายทีนี้การขนส่งสินค้าทางอากาศเนี่ยครับ ส่วนใหญ่แล้วมันเป็นสินค้าในกลุ่มหรือประเภทไหนบ้างครับ
ถ้าปัจจุบันที่เราทำก็จะเป็นพวกสินค้าที่เป็น ห้องเย็นสินค้าที่เป็นเครื่องมือแพทย์สินค้าที่เป็นยานะครับแล้วก็สินค้าทั่วๆไป อย่างเช่นมีปลาแช่แข็งปลาแซลมอนที่เราเคยทำอยู่เนื้อ คือโดยปกติแล้วเราทำเกือบทุกผลิตภัณฑ์นะครับคราวนี้เนี่ยมันก็มีข้อ กำหนดข้อจำกัดของแต่ละผลิตภัณฑ์อย่างเช่นยาเวชภัณฑ์ยาเครื่องมือแพทย์เนี่ยอะไรที่ควบคุมโดย อุณหภูมิเนี่ย สิ่งที่เราต้องทำเราต้องมีความรู้อย่างไรเราต้องรู้ว่า สินค้านั้นเนี่ยอยู่นอกห้องเย็นได้ประมาณเท่าไหร่เราต้องคุยเจรจาลูกค้า เราต้องดูเอกสารว่าเอกสารที่มาเนี่ยในการนำเข้า บอกอะไรไว้บ้างอย่างเช่น มีเขาจะระบุว่าคีปคูลอุณหภูมิเท่าไหร่ นะครับเราก็ต้องศึกษาต้องดูต้องเช็คก่อนที่เราจะนำสินค้าออก ก็อย่างเช่นเดียวกันก็คือคนที่เป็น คนที่ประสานงานลูกค้าที่พนักงานที่ออฟฟิศเนี่ยที่ทำเรื่องของใบขนสินค้าต่างๆนานาเขาจะดูเอกสารได้ดูเอกสารเป็นอยู่แล้วว่า สินค้าตัวนี้ต้องเฝ้าระวังอย่างไร
ครับ
เราจะมีการ บูรณาการเรามีการประสานโดยการเป็นทีมเหมือนที่ทางได้กล่าวแล้วครับว่า
ครับ
ถ้าเราไม่เป็นทีมเวิร์กจริงสินค้าที่มันเป็นสินค้าที่ก็เรียกว่าเสียหายง่ายนะครับ
ครับ ครับ
มันจะทำให้เกิดปัญหาลูกค้าทันทีนะครับ
อ๋อ
แล้วก็พวก สินค้าที่เป็นใบอนุญาต
ครับ
อย่างเช่นประมง
ครับ
ทุกคนต้องรู้ดีว่าคุณต้องขออนุญาตก่อนแล้วนำเข้า
ครับอ๋อ
ถ้าไม่ขอ หลังไปขอหลังวันนำเข้าจะเกิดอะไรขึ้น
อืม
มีความผิดฐานใดของศุลกากร
ครับ
นะครับจะเป็นนี่ฮะมันต้องคือทุกคนต้องรู้
ครับ
ผมเลยบอกว่า ความรู้
ครับ
เป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสามารถทำงานได้ง่าย
ครับ
แล้วก็ ทำสร้างความเชื่อมั่นนะครับให้กับลูกค้า
ให้กับลูกค้า ครับผม
เพราะว่าถ้าเราไม่รู้หรือ คือถ้าเราเรียนว่าทุกอย่างไม่ได้รู้ทุกเรื่องนะครับ
ครับ
แต่เราก็สามารถที่จะ
หาข้อมูลให้ได้ถูกไหมครับ
หาข้อมูลได้ครับผมอย่างว่า
จริงๆก็คล้ายๆกับที่เราคุยกันใน EP ก่อนนะครับเรื่องของพิกัดศุลกากรนะครับว่าจริงๆแล้วมันไม่ใช่แค่การตีรหัสพิกัดหรือว่าการให้ความหมายของสินค้าแต่ว่ามันเป็นเรื่องของการบริหารจัดการกระบวนการทั้งหมดนะครับเพราะว่าถ้าเราเลือกข้อมูลที่ไม่ถูกต้องก็กระทบทั้ง shipment หรือทั้ง process ของการขนส่งเลยถูกไหมครับซึ่ง
ถูกครับ
ฟังคุณองค์อาจก็คือเรื่องของการขนส่งทางอากาศก็น่าจะเป็นในลักษณะเดียวกันนะครับคือสุดท้ายแล้วคือมันก็ขึ้นอยู่กับผู้ให้บริการที่คุณเลือกใช้ว่าเขามีความรู้แล้วก็สนับสนุนข้อมูลคุณที่ถูกต้องได้มากแค่ไหนถูกไหมครับ
ถูกครับถูกครับ
ซึ่งในจุดนี้เองฟังจากคุณองค์อาจก็ถือว่า v-serve ก็มีบุคลากรที่มีความรู้ในเรื่องงานแล้วก็มีความเชี่ยวชาญในเรื่องข้อมูลที่จะให้คำแนะนำลูกค้าได้ค่อนข้างดีถูกไหมครับแล้วก็เรื่องของเอกสารที่เกี่ยวข้องกับข้อบังคับต่างๆของหน่วยงานภาครัฐนั่นก็เป็นอีกหนึ่ง
ครับ
point ที่ทำให้ไม่แปลกใจนะครับว่าทำไมทาง v-serve สาขาสุวรรณภูมิเนี่ยอยู่ใน ใจของลูกค้ามายาวนานนะครับแล้วก็เป็นผู้ให้บริการ ที่ลูกค้ามักจะเรียกหาในรายต้นๆเช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เราจะจบ
ครับ
EP นี้นะครับอยากจะ ขอให้คุณองค์อาจ ช่วยวิเคราะห์ให้เรานิดนึงว่าภายใต้สถานการณ์ความเปลี่ยนแปลงต่างๆที่เราคุยกันมาเนี่ยนะครับในแง่ของ โอเคคุณองค์อาจเป็นผู้จัดการสาขาสุวรรณภูมิถูกไหมครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเรามองว่าสถานการณ์ที่เป็นอยู่เนี่ยนะครับส่งผลดีกับการพัฒนาระบบการให้บริการของเรายังไงแล้วก็เรามีแผนจะพัฒนาการให้บริการกับลูกค้าอย่างไรในอนาคตให้ลูกค้าสามารถเชื่อมั่นในบริการ
ในฐานะที่ผม
ครับ
ได้รับมอบหมายจากท่านประธานนะครับให้ดูแลสำนักงานสาขาสุวรรณภูมิแล้วก็ดูแลสถานการณ์ปัจจุบันนะครับผมมองว่า
ครับ ครับ ครับ
โดยสำนักงานสาขาสุวรรณภูมิเองเนี่ยผมคิดว่าพนักงานเรามีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็มีความ
ครับ
ตั้งอกตั้งใจที่จะดูแลลูกค้าที่อยู่ในปัจจุบันและที่กำลังจะเข้ามานะครับ
ครับ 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 ครับ
สถานการณ์ปัจจุบันนี้ เรามองว่าวิกฤต ที่เป็นเรื่องของเศรษฐกิจต่างๆนานาเนี่ยแต่ว่าจุดแข็งของเราก็ยังมีอยู่ในหลายด้านอันนี้
ครับ ครับ ครับ
ผมมองว่า ศักยภาพของ สำนักงานสาขาสุวรรณภูมินะครับซึ่งมีเพื่อนร่วมงานที่ให้ความร่วมมือดีและก็มีผู้บริหาร
ครับ
ในองค์กรที่ให้การสนับสนุนนะครับในทุกๆด้านนะครับในการทำงานเนี่ย
ครับ ครับ
เรายังคงจะสู้กับเศรษฐกิจที่
ครับ
อาจจะดี หรือตกหรือจะแย่มากกว่านะครับแย่กว่านี้แต่ทั้งนี้เมื่อทุกคนที่เป็นลูกค้าเข้ามานะครับเรา
ครับ ครับ ครับ
รับประกันได้ว่าเราจะดูแลท่าน
ครับ
ให้อย่างดีที่สุดนะครับ
ครับ
ไม่ให้ท่านผิดหวังนะครับ
ครับ
ในเรื่องทุกเรื่องในผลิตภัณฑ์ทุกผลิตภัณฑ์เราทำให้ท่านได้นะครับ
ครับ ครับเข้ามาขอคำปรึกษาก็ได้ใช่ไหมครับ
เอาได้ครับยินดีครับยินดีซึ่งปัจจุบันนะครับผมก็ได้รับหลายสาย
อืม ครับ
อย่างเช่น เป็นงานทางเรือที่ใช้บริการเรือนะครับแต่ยังไม่ได้ใช้แอร์
ครับ ครับ
แต่ก็มาถามข้อมูล
อืม
แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะกลับมาใช้ด้วยนะครับหรือเป็นลูกค้าภายนอกเราก็ยินดีให้คำ
ครับ ครับ ผมมองว่าทุกวันนี้ตลาดไม่ว่าจะเป็นตลาด
ปรึกษา
E-commerce หรือว่าการขยายตัวของ SME นะครับบางครั้งผมมองว่าเขาอาจจะไม่ได้ขายสินค้าที่เป็น shipment ใหญ่ๆแต่จะเป็นสินค้าที่มีมูลค่าหรือสินค้าเฉพาะทางก็เป็นไปได้ซึ่งอันนี้ ก็สามารถมาปรึกษาเราได้เช่นเดียวกันถูกไหมครับถ้าเกิดว่าเขาจะใช้การขนส่งทางอากาศตรงเนี้ย
ได้ครับได้ครับ
อืม
ได้ครับ
นะครับก็เป็นอีกหนึ่ง EP นะครับที่ได้เรียนรู้แล้วก็รับทราบข้อมูลดีๆนะครับเกี่ยวกับการขนส่งทางอากาศนะครับก็ก่อนที่เราจะปิดคลิปนะครับแล้วก็ขอขอบคุณคุณองอาจนะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะฝากข้อมูลติดต่อนะครับในแง่ที่ว่าคนที่ดูเราอยู่ตอนนี้เนี่ยมีคำถามหรือมีข้อสงสัยนะครับอย่างที่คุณองอาจพูดไปนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นลูกค้าก็ได้นะครับคุณโทรมาสอบถามข้อมูลขอคำแนะนำเรายินดีถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเรามาติดตามกันนะครับว่า EP หน้าเราจะไปคุยกันเรื่องอะไรต่อสำหรับวันนี้ต้องกราบสวัสดีทุกท่านแล้วก็ขอขอบคุณคุณองอาจเป็นอย่างมากนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ